สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ สบายดีกันเนาะจ้า พี่น้อง มื้อนี้ยายต่อม ว่าสิมาผัดหมี่เส้นเล็กกินกับส้มตำจ้า กินกับตำส้มบักกอจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ยังบ่ปกดอกบ่ปก บ่ปกดอกยาย นี่ละคนนี้นี่ละ บ่ปกดอก เพิ่นจังซั่นล่ะเพิ่นมักพระ ดีค่ะ มามาค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ มาค่ะมา ของแซ่บของบ้าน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 เฮาค่ะ ผัดหมี่ส้มตำค่ะ หน่อไม้ก็มีค่ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มอัน โกะอืมโชว์จะคำสองคำ มาเด้อมาเด้อตะโฮมมาตา
นั่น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 
มาน้องกวิท ทักทายนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามมาชม ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะ ยายต่อมขอฝากช่อง เนี่ยเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเนี่ยเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อ ก็ผิดเราถือกับพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อทั้งหลานหน่อยหลานหน่อยบ้าง <laughs> นอนไป สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทักทายเนาะค่ะพี่น้อง กินพอได้ทักทายพี่น้อง ลำรวยลำรวยเด้อค่ะเด้อ